Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā.
ว่าแล้ว เปียกหมด
Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā มือข้าพเจ้า 10 นิ้วยกขึ้นระหว่างคิ้ว ต่างถวาย ต่างธูปเทียนทองจากสวนสองงามแวววาว ต่างถวายประทีปดวงแก้ว ดอกปทุมชาติบูชาพระบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนัก เป็นวงกงจักรทั้งแปดประการ พระองค์เสด็จไปแล้ว ทูลกระหม่อมแก้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน ทั่วโลกแดนไตร พระองค์สั่งไว้ให้ตั้งใจภาวนา ให้ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกภัยมีมาแก่ได้ทุกประการเดชะพระนิพพานตั้งมั่นในอุเบกขาโปรดสัตว์ทั่วทิศทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงพระกรุณาหายทุกข์หายร้อนพระองค์ทรงเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์ ช่วยโพยช่วยภัยได้ทุกราตรี เดชะบารมีโปรดเกล้าเกศาพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองลุ่งเรืองฤทธา จงมีเมตตาแก่ข้าพระเจ้าในการระบาดนี้ บรรดาเทพรักษ์ทั้ง12ราศีช่วยกันศัตรูหมู่มารภัยลี ทุกภัยมีอย่าได้มาพ้นพวกพานอกุศลให้พ้นไปไกลพระอาทิตย์6 ปีเป็นเพื่อนพิสมัยจันโท15รักษาโพยภัยพระอังคาร8องค์ส่งสินมาให้ พระพุทธ17เสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้าพระรหัส19เข้าสิงสู่เป็นครูทุกสิ่ง พระเสาร์ดีจริงมีกำลัง10 ทิศขอพระองค์ทรงมากำจัดทางมหาอุบาที่เป็นยมราชหลายกาจหนักหนาศัตรูมีมาหมอดมวยบรรลัยศัตรูที่ไหนบรรลัยที่นั่น พระราหู12มาช่วยป้องกันพระศุกร์เทวันมาชวนกันรักษาพระการตัวกล้าช่วยปราบศัตรูทั่วทั้งชมพูอย่ามีอันตรายพุทธังแขวคาดพระแก้วเสด็จไปธรรมังแขวคาดกันอุบาจันไลสังโฆสังฆสากำจัดส่งไปข้าพเจ้าอยู่แห่งหนใดขออย่าได้ให้ขาดสูญให้เพิ่มพูนบารมีพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาดุโยอหังวันทามิสัพพโสโหตุ นะโมนมัสการเมแห่งมือข้าพเจ้า10 นิ้วจะประนมนมัสการไหว้ข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณพระอาจารย์10 ทัศคุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา12คุณพระแม่ธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร4คุณอักขระ33คุณนิสวาทคุณอัศวาทคุณปัสสวาทคุณดวงแก้วสามประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณทิพยานคุณนิยบันคุณพระโสดาบันคุณพระโสดาประติผลคุณพระสิกขามรรคผลคุณมรรค4คุณผล4คุณพระนิพพานคุณจุลคุณเก้าคุณนวโลกุตระธรรมเจ้า คุณสังฆคุณทานบารมีคุณศีลบารมีคุณเนกขัมมบารมีคุณปัญญาบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณสัจจะบารมีฐานบารมีคุณเมตตาบารมีคุณอุเบกขาบารมีคุณบารสีนาลอดคุณบารสีนาลายคุณบารสีตาวัวคุณบารสีตาไฟ คุณพระฤาษีกาลายโกฏ คุณพระฤาษีไว้ชน คุณพระฤาษีกัสสปะ คุณพระฤาษีกาลายพจน์ คุณพระฤาษีน้ำมนต์ คุณพระฤาษีภุชงค์ คุณพระฤาษีสมิงพราย คุณพระฤาษีทั้ง 108 องค์ทรงฤทธา คุณพระเจดีย์ คุณพระศรีมหาโพธิ์ คุณพระโมคคัลลา คุณพระสารีบุตร คุณพระเถระ คุณพระสังกัจจายเถระ คุณพระตินสิงเห 70,000 จักรวาล ขออย่าให้มารมาผจญ ขอเดชะ พระกุศลที่ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง จงมากำจัดเสียซึ่งอุปอันตราย ขอเดชะพระคุณท่านทั้งหลาย จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ ข้าพเจ้ากระทำการสิ่งใดก็ดี ขอให้เป็นกรรมประสิทธิ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ Vanditvā ācariyaṃ gurūpādaṃ āgacchāhi sabbakamma pasiddhi me. Sabba antarāyā vinassanti, sabbasiddhi bhavantu me. นะโม นมัสการ เชิญครูอาจารย์ เชิญท่านเข้ามาสู่คุณครูทั้งหลาย เชิญท่านเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้าจะทำการปลุกมนต์ ปลุกทั่วมณฑล ปลุกเครื่องครั้งนี้ ปลุกอักขระพระธรรม อึอะพระธรรม นะมะ นะอะ นก นกะ กอ นอา นะอา กัง อุมิ อามิ มเหสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอา พระพุทธังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์